สวัสดีครับ คอหวย แล้วก็นักลงทุนทุกคนนะครับ นี่คือสูตร เด่น10หน่วยบนสูตรที่2นะครับ สูตรนี้งวดที่แล้วเข้า2ตัว วันนี้จะเข้าหรือไม่ เดี๋ยวมาชมกันนะครับว่ามีตัวไหนบ้าง แล้วก็ชมแล้วก่อนชมก็ให้ดูตรงนี้ก่อน อ่านให้จบนะครับ แล้วก็คอมเมนต์ดีๆด้วยอย่ามาคอมเมนต์กวนๆรู้มาก ไปกว่าผู้จัดทำนะครับเพราะผู้จัดทำนี่ คัดให้อย่างดีแล้วนะครับ ถ้าผิดก็คือเป็นความผิด ของผู้ให้คนเดียวนะครับ ไม่ต้องมาคอมเมนต์ ยียวนกันนะครับ ขอให้ตั้งใจดูข้อมูล ว่า มีสิทธิ์ได้รับเงินนะงวดที่แล้วก็ถูกกันหลายคนนะครับ ถูกกันหลายคน ถ้าใครเก่งกว่าก็ ปิดคลิปไปครับไม่ต้องดูงวดที่1นั้นเด่น713ย้อนสถิติดูครับ คลิปทุกคลิปเนี่ยขอเวลา10นาทีนะครับ ถ้าช้าหน่อยก็เลื่อนไปดูที่อื่นก่อน แต่ถ้าดีช่วยกันดูให้จบคลิปนะครับ บอกกันตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะ ช่วยดูให้จบคลิปช่วยดูโฆษณาให้จบนะครับ เป็นการช่วยเหลือกัน ทำให้สนับสนุนในการเป็นสมาชิกนะครับ ช่วยคอมเมนต์ดีๆสร้างสรรค์และจะได้มีข้อมูลดูกัน คนทำจะได้มีกำลังใจครับไม่ต้องมีอุปสรรคมาให้คิดมาก วันที่2 824ออก41บางคนไม่เอางวดที่แล้วมันเข้า แต่ พอมาเอางวดใหม่ถ้ามันไม่เข้า หรือมันเข้าต่อก็ดีใจด้วยนะครับ824ออก41มา4ดูข้อมูลให้ครบ ดูคลิปให้จบนะครับ268เด่น10หน่วยบนนะครับ ออก67มา6อาจารย์มีสูตรดีๆเยอะแยะครับ ที่จะนำพาไปพิชิตรางวัล ซื้อลอตเตอรี่ถูกกฎหมายนะครับ268ออก06วันที่5 824ออก62 มา2นะครับ วันที่6 157ออก65มา5ครับ นี่คือข้อมูลเด่น10หน่วย ดูไปเรื่อยๆใจเย็นๆ การใจเย็นจะทำให้คุณมี สมาธิ และก็ได้รับโชคลาภนะครับ วันที่7 268ออก62มาครบ2ตัวครับ วันที่8 480ออก44มา4นะ หลัก10บนได้ลงไปแล้วครับ601งวดผ่าน รอลุ้นงวด602นะครับ มันแม่นมากเห็นไหมครับ เป็นสิ่งมหัศจรรย์ในการคำนวณ งวดที่9 591ออก21แล้วก็มหัศจรรย์ถ้ามันผิดนะ เข้ามาตั้ง100งวด600งวด และยังผิดได้ มันเป็นไปได้ทุกอย่างครับ วันที่10 480ออก43ช่วยกันดูคลิปให้จบนะครับดูโฆษณาแล้วก็คอมเมนต์ให้อาจารย์ดีๆ046ออก63จะมีโชค มีลาบมีก้อยมีข้าวเหนียว มีแกงใต้ มีแกงเหนือไว้กิน480ออก09ครับมา0ที่โพสต์ไปแล้วชอบตัวไหนไม่ชอบตัวไหนก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ เพื่อเป็นแนวทางให้เพื่อนๆได้คิดตามด้วย อย่าดูอย่างเดียว157ครับออก79มา7 7มาหลัก10นะ วันที่14เด่น602ออก00 เบิ้ลนะครับมา2ตัวมาทั้ง10ทั้งหน่วย วันที่15 713ออก77มันชอบเบิ้ล7มาทั้ง10ทั้งหน่วยครับ77วันที่16 480ออก94นะ มา4 4มา หลักหน่วย วันที่17 379ออก63 3มา หลักหน่วยอีกแล้วครับ วันที่18เด่น157ออก87มาหลักหน่วยครับ นี่เป็นสูตรที่2ใครอยากดูเลขล่างไวๆก็คอมเมนต์นะครับคอมเมนต์ไว้เลย วันที่19 379ออก27วันที่20ครับ480ออก88นะ มา8เบิ้ลอีกแล้วครับ21ครับ591ออก09 9มาหลักหน่วยครับ ระหว่างที่รอเลื่อนอธิบายนี่ไอ้ดูไปก่อนก็ได้นะครับ ไม่ต้องคอมเมนต์ว่าทำไมมันนิ่งไม่เห็นเลขต่อไป เพราะอาจารย์กำลังทำงานไปด้วยครับ วันที่22 591ออก52มา5หลัก10นะ22 591 352 23 268ออก92มา2นะครับ24 602ออก46 6มาหลักหน่วยนะ ช่วยกันนะครับ25 824ออก24มา2ตัว แม่นมากครับ26 824ออก52มา2หลักหน่วย27 157ออก65 5มาหลักหน่วย28 935ออก56มาตัวเดิมกลับตัวนะ นี่ก็มาตัวเดิมอีกแล้ว ขนมา2ตัว29 046เห็นไหมครับสูตรนี้มา2ตัวเลย มา2ตัวเลยแม่นไหมครับ ทุกคนก็เห็นอยู่ที่อาจารย์โพสต์ให้ดูนะ วันที่30สูตรนี้ยังไม่ผิดนะครับ30 29งวดนะครับวันที่30 8 2 4มันจะมา2ตัวหรือมาตัวเดียวหรือไม่มาเลย เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ8 2 4 10หน่วยบนนะ จะมาสักตัวไหม จะหลุด หรือว่ามาต่อ กี่ตัว คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ ว่าชอบไหมมาต่อไหม ไปดูที่อื่นหรือมีเลขของตัวเองมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับ อย่าดูเฉยๆครับขอร้อง ให้คอมเมนต์ด้วยให้กดไลค์ ให้กดติดตามกดแชร์ให้อาจารย์ด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจมีพลัง ในการ ช่วยทุกคนให้ได้เห็นข้อมูลเพราะอาจารย์มีข้อมูล ที่ดีๆเยอะมากครับ และอยู่ที่ว่าอาจารย์จะอัญเชิญสูตรไหนมาให้เลือก ให้นำไป เสี่ยงโชคซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ เราทำนายอนาคตล่วงหน้า จะถูกหรือไม่ถูก เราก็ต้องรอลุ้นกัน โอเคนะครับขอให้ทุกคนโชคดีนะ กดติดตามไว้เลยครับกดแชร์ไปเลย ขอคนละ1แชร์ กดติดตามสำคัญมากครับคุณจะได้ไม่พลาดข้อมูลเด็ดๆ มันจะได้แจ้งเตือนกดที่กระดิ่งนั่นน่ะ จะได้แจ้งทุกข้อมูลโอเคครับ